Hi everyone, welcome to my English class. This is English for fifth grade students อนุบาลสมเด็จพระวันรัต School and this is ครูโบ๊ท สวัสดีนักเรียนชั้นป .ห้า ทับสอง ห้าทับสาม แล้วก็ห้าทับสี่ ที่น่ารักทุกคนนะครับ ก็พบกันนะครับสำหรับวิชาภาษาอังกฤษเพิ่มเติมนะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับครูขออนุญาตใช้เนื้อหาของภาษาอังกฤษพื้นฐานนะครับ เพราะว่าวิชาภาษาอังกฤษเพิ่มเติมเนี่ยนะครับเราเรียนกับ teacher ยานอยู่แล้วที่โรงเรียนนะครับ เพราะฉะนั้นวิชาของครูเนี่ยภาษาอังกฤษพื้นฐานเนี่ยเราเรียนไม่ค่อยทันเลยนะครับ เนื่องจากมีการหยุดบ่อยนะครับ ติดสถานการณ์ต่างๆ บ้าง ครูไปอบรมบ้างอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นขออนุญาตนะครับ เอาชั่วโมงนี้มาเรียนภาษาอังกฤษพื้นฐานนะครับ ส่วนภาษาอังกฤษเพิ่มเติมนั้นเดี๋ยวเราก็มาเรียนที่โรงเรียนกับ teacher ยานดีกว่าเนาะอ่ะโอเคนะครับ วันนี้ตามนี้ เพราะฉะนั้นหนังสือที่เราจะใช้นะครับก็คือหนังสือสีส้มนะครับ Say Hello ไฟว์ แล้วก็แบบฝึกหัดนะครับสำหรับคนที่ไม่มีแบบฝึกหัดวันนี้ไม่เป็นไรครับ บางคนส่งไว้ที่โต๊ะครูไม่เป็นไรครับ แต่ว่าวันนี้เราจะใช้สมุดนะครับ หลักๆเลยคือสมุดทุกคนเตรียมสมุดขึ้นมาเลยอ่ะโอเคนะครับใครยังไม่ได้เตรียมสมุดหยุดคลิปแล้วก็ไปเตรียมอุปกรณ์การเรียนมาให้พร้อมนะครับ วันนี้เราจะมีการจดคำศัพท์สักเล็กน้อยอ่ะโอเคนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนคำศัพท์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูอะไรบางสิ่งบางอย่างนะครับครูมีรูปภาพมาให้นักเรียนลองเดาเล่นๆดูนะครับ ไปลองดูเลยนะครับ Guess the words อ่า What is this อืมหลายคนตอบได้นะครับอ่ะ What about this รูปภาพต่อไปครับ What is this อ่าฮะหลายคนตอบเป็นคำศัพท์ได้นะครับ แล้วก็ต่อไปครับ What is this อ่ะโอเคนะครับ ทีนี้ครูมีคำศัพท์ให้นักเรียนดูทั้งหมด สามคำอ่ะมีคำนี้ คำนี้ แล้วก็คำนี้นะครับ นักเรียนคิดว่าคำไหนนะครับคู่กับรูปภาพไหน โอเคแหละนะครับ ที่ครูทำแบบนี้เพราะว่าหลาย ๆ ครั้งนะครับครูแอบถามนักเรียนทุก ๆ ชั้นและลูกทุก ๆ ปแหละนะครับครูก็ถามว่าเออรู้ไหมครับว่าเสือภาษาอังกฤษเรียกว่ายังไงนะครับ เด็กก็จะบอกว่า tiger ใช่ครับ พวกเราก็ตอบได้ครับ แต่ว่าเวลาถามว่าแล้ว tiger เนี่ยมันเขียนยังไงลูก ทุกคนก็จะอึ้งเลยใช่ไหมครับ มีตัวอะไรบ้างทุกคนก็จะเอ่อมีตัวอะไรบ้างนะก็จะงงนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เดี๋ยวเรามาลองโยงกันดูลูกทุกคนลองโยงไว้ในใจเลย เดี๋ยวจะดูว่าคำตอบเราตรงกันไหมนะครับอืมถ้าเธอถ้าเธอตอบคำไหนให้เอาปากกามาวงเฮ้ไม่ใช่ <laughs> ไม่ต้องวงนะลูก อันนี้อยู่ในจอนะครับอ่ะลองดูนะ เดี๋ยวเราลองมาจับคู่ในใจดูก่อนนะครับ อันนี้เป็นคำศัพท์กับรูปภาพ อันนี้คือจุดอ่อนของเด็กไทยส่วนใหญ่เลยล่ะนะครับ ถ้าเราทำได้แสดงว่าเราก็ข้ามขั้นไปละนะอ่ะโอเค ให้เวลา สิบ วินาที ตึ๊ด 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 อ่ะหมดเวลานะครับ เดี๋ยวเรามาเฉลยกันนะครับ รูปแรกนะครับ รูปช้างคู่กับคำนี้ครับ เพราะฉะนั้นคำนี้อ่านว่า elephant elephant ไม่ได้อ่านว่า elephant นะครับ เราอ่านว่า elephant นะครับ ต่อไป รูปเสือแล้วครับ อ่า รูปเสือก็คู่กับคำนี้นะครับ tiger tiger นะครับ เรารู้จักเสียงของพยัญชนะแล้ว เพราะฉะนั้นป ห้า นะครับ ทุกคนทุกห้อง ถ้าเราจะนึกถึงคำสักคำหนึ่งเรารู้จักเสียงของพยัญชนะเนี่ยเราสามารถตอบได้นะครับ tiger tiger คือเสียงเถอะใช่ไหมครับ เถอะก็ต้องขึ้นต้นด้วยตัว T นี่ไง T เถอะเถอะนะครับ นั่นแหละคือสิ่งที่เราสามารถไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ ต่อไปรูปสุดท้ายรูปปลาโลมานะครับ รูปโลมา ก็คือ dolphin dolphin นะครับ อ่า โอเค อันนี้เป็นกิจกรรมทายเล่นๆนะครับ ทีนี้เราไปดูเนื้อหาจริงๆของเราวันนี้ดีกว่านะครับ ถ้าพูดมาขนาดนี้แล้วหัวข้อของเราวันนี้ก็คือ animals repeat after me animals ใช่ครับ animal แปลว่า สัตว์นั่นเองนะครับ โอเค ไปดูกันก่อนนะครับว่าคำศัพท์เรามีอะไรบ้างนะครับ วันนี้เราจะเรียนถึงเรื่องของ Unit ห้า นะครับ Where Animals Live ซึ่งเนื้อหาในบทเนี่ยก็จะมีรายละเอียดปลีกย่อยนะครับ เกี่ยวกับสัตว์ต่างๆ ไม่ใช่แค่ชื่อสัตว์นะ แต่ว่าเป็นเรื่องของรายละเอียด เช่นที่อยู่อาศัยนะครับ แล้วก็ลักษณะของสัตว์ต่างๆ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปถึงตรงนั้นนะครับ เราต้องรู้จักชื่อสัตว์ก่อน โอเคไหมครับ วันนี้ไม่ได้ใช้หนังสือหรอกลูก แต่ว่าเนื้อหาทั้งหมดนะครับ มันก็จะอยู่ในหน้าที่ สี่สิบห้า นะครับ ก็จะมาประยุกต์ใช้ก่อนนะครับ วันนี้อย่างที่บอกไปนะใช้สมุดนะครับ อ่ะ โอเค ถ้าพร้อมแล้ว ไปจดคำศัพท์กันดีกว่านะครับ อ่ะ ชวิง อ้าวครูบดหายไปไหน <laughs> อ่าโอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูคำศัพท์กันนะครับ รูปแรก อ่าเดาเลย เดี๋ยววันนี้ครูขออนุญาตเอ่อเรียงตามลำดับตัวอักษรนะครับ เอาสัตว์ที่มีลำดับตัวอักษรขึ้นก่อนนะครับ อันนี้คือรวบรวมแล้วในบทนี้ว่าจะมีคำประเภทนี้บ้างนะครับมีคำประเภทนี้อยู่ขอโทษ <laughs> มีคำประเภทนี้อยู่นะครับ จริงๆคำศัพท์เรื่องสัตว์เนี่ยมีเยอะมากมายใช่ไหมครับ แต่ว่าเราหยิบยกมาเพียงแค่นี้นะครับ เพราะว่าคำเหล่านี้อยู่ในบทของเรา ถ้าเกิดจะให้พูดสัตว์ทั้งหมดคงไม่ไหวนะครับ อันนั้นก็หลายร้อยตัวนะครับ ไม่ไหว อ่ะโอเค เรามาเจาะลึกกันนะครับ รูปแรก รูปนี้นะครับ ทุกคนเขียนหัวข้อเลยลูก vocabulary อันนี้แปลว่าคำศัพท์นะครับ เราเรียนเรื่องสัตว์นะครับ ใครที่จดคำศัพท์ว่าสัตว์ไม่ทันย้อนไปดูตรงนี้นะครับ Animals อันนี้คือหัวข้อสำคัญเลยครับอืม หัวข้อสำคัญเลย อันนี้จดด้วยนะครับ จดด้วย ใครที่ไม่ได้จด <laughs> จดต่อก็ได้ตรงไหนก็ได้ลูกให้มันมีคำว่า animals อยู่ในในสมุดหนูเนาะ จะจะได้รู้นะครับว่าเราเรียนเรื่องอะไรอยู่ โอเคนะครับ ขออนุญาตไปต่อเลยนะครับ คำศัพท์คำแรกนะครับ เห็นรูปก็รู้แล้ว อันนี้อ่านว่า bear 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 แปลว่าหมีนะครับ เวลาจดนะครับ จดเหมือนเดิมที่เราจดกันในห้องทุกครั้งก็จะต้องมีคำศัพท์คำอ่านแล้วก็คำแปลให้อยู่ในบรรทัดเดียวกัน แค่นั้นเองนะครับ ส่วนรูปไม่ต้องวาดนะครับ อันนี้ครูยกตัวอย่างให้นักเรียนดูเฉยๆนะครับ อ่ะโอเคไปกันต่อนะครับ ต่อไป โอ้โห น่ารักเชียว cat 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 แปลว่าแมวนะครับ ขออนุญาตไปเร็วหน่อยนะครับ ใครไม่ทันก็หยุดคลิปหรือว่าใครอยากจะดูทั้งหมดก็แคปไปได้นะครับ ต่อไป cow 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 นะครับ แปลว่า วัวนะครับ ต่อไปครับ crab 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 แปลว่า ปูนะครับ ปู โอเคนะครับ ใครที่แต่ละหน้ามันจะมีสี่คำอะลูก ถ้าเกิดหนูจะรอให้ครบสี่คำแล้วก็แคป แล้วค่อยไปจดทีหลังก็ได้นะครับ อาจจะฟังครูก่อนก็ได้ ออกเสียงตามครูก่อนก็ได้นะครับ อ่ะ โอเค ไปต่อนะครับ คลิปจะได้ไม่ยาวเกินไปเนาะ อ้าว หน้าต่อไปครับ อ้าว นี่รูปอะไร ลองเดาดูสิ เป็นเสือชนิดหนึ่งนะครับ เรียกว่า cheetah cheetah นะครับ cheetah ก็คือเสือชีต้าแต่เราไม่ได้ออกเสียงว่าชีต้านะ เราออกเสียงว่า cheetah โอเค ต่อไป อืม ไม่ใช่ monkey นะครับ อ่านว่า chimpanzee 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 ก็คือลิงชิมแปนซีนะครับ ตัวเล็กนิดนึงนะครับ ต้องขอโทษด้วยไม่งั้นมันจะล้นหน้าจอนะครับ ลิงชิมแปนซีนะครับ ก็เป็นลิงแบบเหมือนลิงอุลังอุตังอย่างเงี้ย มันจะไม่เหมือน monkey ธรรมดานะครับ อ่าโอเค ต่อไปครับรูปนี้ โอ้โห ใครไม่รู้บ้างนะครับ เราไล่มาถึงตัวอักษรตัว D แล้วนะ อ่า dog dog สุนัขนะครับ จริงๆ ภาษาชาวบ้านเรียกว่าหมาก็ได้ แต่ว่าจดไปว่าสุนัขละกันนะครับเนาะอืมต่อไปครับรูปที่สี่ของหน้านี้นะ ตัว D ขึ้นต้นด้วย D แน่นอนก็คือ deer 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 แปลว่ากวางนะครับอ่าฮะก็คือกวางเรนเดียร์ใช่ไหมถ้าเรนเดียร์มันจะเป็นกวางชนิดหนึ่งที่ที่อยู่ในหิมะนะครับ สามารถบินได้ <laughs> แต่ของจริงไม่มีนะ มีกวางเรนเดียร์แต่ว่ากวางเรนเดียร์ของจริงก็บินไม่ได้นะนะครับอ่าต่อไปนะครับ dolphin dolphin นะครับ dolphin ก็คือโลมา มีคำกล่าวที่ว่าโลมาไม่ใช่ปลาลูกเขาไม่นับเป็นประเภทปลานะครับ เพราะว่าโลมาเนี่ยเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะครับ แต่ว่าอาศัยอยู่ในน้ำเฉยๆ ลักษณะเหมือนปลาเฉยๆ แต่ไม่จัดจำพวกว่าอยู่ในสัตว์ประเภทปลานะครับ เขาก็เลยเรียกโลมา แต่ถามว่าชีวิตจริงเราเรียกปลาโลมาได้ไหม ก็ได้นะครับ ก็ได้ ต่อไปครับ อันนี้ง่ายเลย fish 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 แปลว่าปลา ง่ายมากนะครับ ต่อไปครับ อันนี้ giraffe giraffe นะครับ ออกเสียงว่า giraffe นะครับ อย่าลืมนะ ตัว G จริงๆเป็นเกอะใช่ไหม แต่คำนี้นะครับ ออกเสียงว่า G นะครับ เพราะฉะนั้น G ตัวนี้เป็นเสียงจอจานนะครับ สังเกตด้วยนะ แต่คนไทยเรียกว่า ยีราฟใช่ไหมครับ อือฮึแต่เวลาออกเสียงก็คือ giraffe นะครับ ต่อไปครับคำที่สี่ของหน้านี้ ก็คือ horse horse เด็กไทยชอบออกเสียงผิดประจำเลยนะครับคำนี้ส่วนใหญ่จะออกว่า hot ใช่ไหม uh, hot ไม่ใช่นะ ไม่มีความหมาย ถ้า hot อันนี้แปลว่ามาร้อนนะครับ จริงๆคำนี้ต้องออกเสียงมีตัว r อยู่ในกลางคำด้วยก็คือ horse แล้วก็ลงท้ายด้วยเสียง s นะครับ ก็กลายเป็น horse <laughs> เหมือนสระโอเลยลูกเหมือน horse เลยนะครับ horse แปลว่าม้า ลองฝึกดูนะลูกนะ การออกเสียงถูกเป็นเรื่องที่ที่ดีแล้วนะครับ เป็นเรื่องที่ถูกต้อง ต่อไป อ่าคำนี้อ่านว่า lion lion ใช่ หลายคนบอกฮะทำไมไม่ lion ล่ะ lion ถูกแล้วนะครับ แปลว่าสิงโต คือคำนี้นะครับ ต่างประเทศนะ ทุกประเทศเลยนะ ในโลกเขาออกเสียงว่า lion lion คนไทยเราได้ยิน อ๋อ อะไรนะ lion เหรอ เราก็เลยเรียก lion มา เพราะฉะนั้นคนไทยเท่านั้นที่เรียกคำนี้ว่า lion ครับ ฝรั่งบางทีก็งงเหมือนกันนะ เวลาเราพูดกับฝรั่งว่า lion เนี่ย ฝรั่งงง เพราะฉะนั้นเราต้องออกเสียงว่า lion แต่ว่าถามว่าเราเราแบ่งคำอ่านเป็น lion ได้ไหมได้ครับ L I L I O N on เนี่ยได้เลย แต่เวลาออกเสียงก็สังเกตนิดนึงนะครับ โอเค ต่อไป คำที่ สองตักหน้านี้ อ่า อันนี้ใช่เลย monkey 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 นะครับ แปลว่าลิง อาจจะออกเสียงว่า monkey ก็ได้นะครับ monkey ก็ได้ monkey ก็ได้ เหมือนกันนะครับ ถ้าอยู่ในห้องครูเล่นมุกไปแล้วนะครับ อันนี้ในคลิป <laughs> เดี๋ยวค่อยมาเล่นในห้องดีกว่า โอเค ต่อไปนะครับ รูปต่อไป อันนี้ โอ้โห shark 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 นะครับ แปลว่าปลาฉลาม คำนี้นักเรียนครับ พวกเรา เคยได้ยินเพลง Baby Shark ใช่ไหมครับ ใช่ มันมันอ่านว่า shark นะครับ แต่คนไทยเรียก Baby Shark <laughs> ชักแบบชออะกอชักอย่างเงี้ยคือไม่ใช่นะครับ จริงๆต้องอ่านว่า shark นะครับ shark มีทั้งตัว r มีทั้ง k ด้วยนะครับ ต่อไปอันนี้ หมวดตัว s แล้วก็เป็น sheep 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 ง่ายๆเลยนะครับ แปลว่า แกะ อ่า มีประมาณ ยี่สิบ คำมาลูก ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด คำ สู้ๆนะลูกนะ สู้ๆนะทุกคน เราต้องจดก่อนลูก อ่ะ อันนี้หน้าสุดท้ายแล้วมา อันนี้อ่านว่า หลายคนบอก snake ไม่ใช่ snake นะครับ อ่านว่า snake snake ตัว s คือ s นะครับ n a k e e ไปทำให้ a ออกเสียงสระ a เป็นเสียงยาว snake เสียงยาวนะครับ ไม่ใช่ snake แบบนั้นนะ ต้อง snake แปลว่างู นะครับ จำไว้นะลูกแต่ละคำ ต่อไป อ้าว อันนี้อะไรเนี่ย ปลาดาว ใช่เลยครับ ตรงตัวเลย starfish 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 ก็คือปลาดาว เพราะ fish ก็คือปลา star ก็คือดาวนะครับ รวมกันดาวปลาแฮ่ปลาดาวสิครับ เออ ปลาดาว อยู่ในท้องทะเลนะ ต่อไปนะครับ อือหือ tiger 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 แปลว่าเสือนะครับ เวลาเราเห็นคำศัพท์แบบนี้เราต้องแบ่งคำอ่านนะลูกนะ ไม่ได้ให้จำแบบทีเดียวรวดเดียวนะครับ ให้ tiger เราก็ต้องมาคิดแล้วอ๋อไทยคือคำไหน T I ไทยนี่ไง G E R เป็นเกิด tiger ถ้าเราจำแบบนี้เราจะเขียนได้ นะครับ เดี๋ยวโรงเรียนเปิดเราจะมาเขียนตามคำบอกกันแน่นอนนะครับ ไม่เหลือ <laughs> ต่อไป คำนี้คือ whale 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 แปลว่าวาฬนะครับ บางคนบอกทำไมครูโบ๊ทไม่ใส่ปลาวาฬ วาฬก็เป็นสัตว์จำพวกเดียวกับ dolphin ก็คือปลาโลมาเอ่อก็คือโลมาเมื่อสักครู่นี้ลูก เมื่อกี้ครูบอกว่าโลมากับกับวาฬเนี่ยเขาไม่ได้จัดให้เป็นปลา เพราะว่าสองตัวนี้นะครับโลมากับวาฬเนี่ยเขาเลี้ยงลูกด้วยนม เป็นสัตว์ที่คลอดลูกมาแล้วลูกกินนมแม่นะครับ ซึ่งแทบจะไม่มีเลยในท้องทะเลมีแค่สองชนิดนี้แหละนะครับ เพราะฉะนั้นสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนมเขาจะไม่จัดว่าเป็นปลานะครับ แต่ถามว่าเราเรียกได้ไหมล่ะ เรียกได้ครับ ปลาวาฬเรียกได้เลย ต่อไป zebra zebra ม้าลายนะครับ ครูเคยได้ยินเพื่อนชาวต่างชาติของครูเขาออกเสียงว่า zebra zebra เป็นสระเอหรอก zebra เขาบอกว่าเน้นย้ำเลย ที่เขามาสอนเด็กไทยเขาจะได้ยินเด็กไทยพูดว่าซีบ้า บ้าแบบบออาบาไม่โทบ้า <laughs> ซึ่งซึ่งความหมายก็ไม่โอเคแล้วสำหรับภาษาไทยใช่ไหมนะครับ แล้วก็ออกเสียงผิดด้วยนะครับคำนี้ต้องออกเสียงว่า zebra bra บอรออาบรานะครับ ได้ไหมเออถามว่าเราเรียก C ถูกไหมถูกลูก zebra เน้นสักหน่อยนะครับ จริงๆคำว่า Z ต้องเน้นอีกแหละ แต่ว่าไม่เป็นไร อ่ะม้าลายจบแล้วเรียบร้อยถึงตัว Z เลยนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับคำศัพท์ทั้ง ยี่สิบเอ็ด คำนี้นะครับ เสร็จแล้วนักเรียนทุกคนขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยนะครับ ถ่ายรูปส่งครูเพิ่มลงมาในอัลบั้มก่อน แล้วก็วันที่โรงเรียนเปิดนะครับ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นักเรียนก็นำนำสมุดเนี่ยมาส่ง โอเคเนาะทำให้เสร็จนะครับ ครูจะเช็คงานจากในออนไลน์ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมาเซ็นให้จริงๆที่ห้องเรียนนะครับ ทีนี้นอกจากนี้เรื่องของคำศัพท์จบแล้ว วันนี้มีกิจกรรมอีกนิดนึงนะครับ นิดเดียวลูกไม่เยอะไม่เยอะ อย่าเพิ่งบ่นนะ อ่ะ แบบฝึกหัด อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ ถ้าเกิดใครมีแบบฝึกหัดอยู่กับตัวทำได้เลย เราจะได้ไม่ต้องมาเสียเวลาในห้องนะครับ แล้วใครที่ไม่มีนะครับ เดี๋ยวค่อยมาทำที่โรงเรียนได้ไม่เป็นไร แต่ขออย่างเดียว ขอให้ทำด้วยตัวเอง อย่าไปลอกกันมานะครับ หลายคนพอเห็นเพื่อนส่งมาก็ลอกกันถามเลยตรงๆเลยไม่ได้อะไรหรอกลูก ตอนสอบก็ไม่ได้อะไรหรอก สิ่งที่มันออกมาก็คือไม่มีประโยชน์ ครูก็สอนนั่งพูดเป็นชั่วโมงไม่มีประโยชน์ ถ้านักเรียนทำแบบนั้นนะครับ ครูกว่าจะทำสไลด์กว่าจะหารูปมาใส่ มันใช้เวลามากเลยนะลูก ขอแค่อย่างเดียวลูก ขอแค่หนูตั้งใจ หนูเขียนผิดครูไม่เคยว่าเลย เพราะฉะนั้นผิดก็แก้ไขได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเราเป็นคนนิสัยขี้ขโมยงานคนอื่น ขี้ก๊อปปี้งานคนอื่นมา มันมันไม่ดีกับใครทั้งนั้นนะครับ โอเคนะ คิดดีๆนะ ก่อนจะลอกใครนะ อย่าลอกนะครับ อ่ะ ทีนี้หน้านี้นะครับ ฝากไว้ด้วย ใครที่มีแบบฝึกหัดทำได้เลยนะครับ ตอนนี้วันนี้ ก็คือให้เขียนคำศัพท์ใต้ภาพง่ายมาก เรื่องสัตว์เป็นเรื่องที่สนุกนะครับ ง่ายมากๆ ก็ข้อหนึ่งนั่นเลยก็ดูตามรูปเลย มันก็จะวนเป็นเข็มนาฬิกาแบบนี้นะครับ ข้อหนึ่ง รูปที่หนึ่ง เป็นรูปแม่ไก่ อ่ะโอเค เขาให้มาแล้วล่ะเฉลย แม่ไก่ก็คือ hen นักเรียนทุกคนสังเกตดีๆนะลูกนะ เพราะว่าคำศัพท์เนี่ยมันจะเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ ทุกคนต้องเขียนตัวพิมพ์ใหญ่ทั้งหมดเลยนะ ทุกข้อต้องเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ อ่าพอเราได้ hen ปุ๊บ เราก็เอามาเขียนในช่องที่เป็นข้อหนึ่ง ซึ่งเป็นแนวนอน บางข้อก็จะเป็นแนวตั้ง อย่างเช่นข้อแปดอย่างเงี้ย ข้อเจ็ดอย่างเงี้ย แต่ว่าข้อสิบเนี่ยก็จะเหมือนข้อหนึ่งก็คือเป็นแนวนอน เพราะฉะนั้นก็ดูให้ดีว่าข้อไหนแนวอะไรนะครับ แล้วคำศัพท์แต่ละข้อเนี่ยมันก็จะสามารถเกี่ยวโยงกันได้ อย่างเช่นข้อสิบกับข้อแปดก็จะใช้คำศัพท์ร่วมกัน ซึ่งนักเรียนทราบอยู่แล้วล่ะ มันจะมีบางคำที่เราไม่ได้จดไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ เช่นม้าน้ำเนี่ยเมื่อกี้ไม่ได้จด เต่าเนี่ยไม่ได้จด ใช่ไหมครับ เอ่อแล้วก็มีอะไรอีกอ่ะ ก็มีแค่นั้นแหละ เพราะฉะนั้นฝากนักเรียนไปหาคำศัพท์ ม้าน้ำเขียนยังไง นักเรียนใช้ทักษะการค้นคว้าดูซิ search ดูซิ เต่าเขียนยังไง ลองไปค้นคว้าดูซิ นะครับ ถ้าเกิดวันหนึ่งเราอยากรู้คำศัพท์เกี่ยวกับสัตว์ชนิดเนี้ย แล้วเราไม่รู้เนี่ย ไม่ต้องรอครูโบ๊ทเลยลูก ค้นหาเอง แล้วเอาคำตอบมาใส่ โอเคครับ วันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นนักเรียนถ่ายรูปส่งงานเนี่ยสองอย่าง หนึ่ง จดคำศัพท์ Animals ยี่สิบเอ็ด คำ สอง ทำแบบฝึกหัดหน้า สี่สิบสี่ นะครับ หนึ่งหน้า แค่นี้พอเลย โอเค วันนี้ขอบคุณทุกคนมากที่ตั้งใจเรียนนะครับ แล้วก็พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับ สำหรับวันนี้ see you again next time bye bye.